ถ้าเข้ามารับชมช่องของผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกด Like กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
อ่ะก็สวัสดีน้องๆ หนูๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะอยู่กับผมนะช่องพอซีเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันใน map Ro-slayer นะ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Demon หรือว่าอสูรนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ quest ไปพร้อมเพื่อนๆกันเลยนะอ่ะถ้าไม่รอช้านะครับก็ไปรับชมกันเลยครับผม อ่ะตอนนี้ก็เข้ากันมาในเกมแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำ quest นะครับเป็น quest แรกเลยนะแต่ ว่าผมได้แอบไปเก็บเลเวลมาถึงเลเวลยี่สิบสามแล้วนะฮะ ก็เพื่อความสะดวกในการทำ quest และก็ต่อสู้กับ monster ต่างๆนะฮะอ่ะถ้าไม่รอช้าแล้วก็ไปเริ่ม quest แรกกันเลยฮะขออนุญาตเดินไปที่เจ้า ทาคาระนะฮะ โอเค อ่ะตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหมู่บ้านที่เจ้าทาคาระอยู่แล้วนะฮะตอนนี้รู้สึกว่าเกมนะฮะจะทำการอัปเดตนะฮะเป็นจุดให้เรารู้นะว่า quest ที่ให้เราไปทำเนี่ยเราต้องไปตรงไหนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยฮะแล้วก็สะดวกต่อการทำ quest ด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ โอเคก็มาเริ่มที่ quest แรกกันเลยนะฮะ อ่ะก็มากันที่ quest แรกนะก็ให้เรานะไปทำการเอาชนะ ห้า Weak Demon Slayer นะหรือว่า นักปราบอสูรที่แบบ ขั้นกากนะฮะห้าคนนะฮะ อ่ะหลังจากที่เรารับ quest กันมาแล้วนะฮะก็ให้เราเดินออกมาทางขวานะฮะเดินตามทางมานะเราจะเจอ Demon Slayer นะฮะอยู่นะก็ให้เราทำการกำจัดนะฮะ ชึบอ่า ปึ๊บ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  อ่ะตอนนี้ผมก็ได้อ่ากำจัดครบทั้งห้าตัวแล้วนะก็ให้กลับไปส่ง quest นะฮะที่ ทาคาระนะฮะ ก็ที่หมู่บ้านเดิมเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็กดคุยอีกหนึ่งครั้งนะเพื่อเป็นการ รับ quest ถัดไปนะฮะ กำจัด สิบ อันนี้นะอันนี้ให้กำจัดสิบตัวนะฮะ จาก quest ที่แล้วห้าตัวนะฮะอันนี้กลายเป็นสิบนะครับ โอเคก็ที่เดิมเลยนะครับ ไป อ่าตรงนั้นจะมีหนึ่งตัวนะแล้วก็ให้เราเดินถัดมานะครับจะมีอีกหนึ่งตัวนะฮะ เพื่อความรวดเร็วนะฮะในการทำ quest นั่นเองนะฮะ เพราะว่าเจ้า Demon Slayer นี่จะเกิดช้ามากๆนะฮะ แนะนำให้เดินมา อ่าตอนนี้ก็เหลือจำนวนสองตัวแล้วนะครับ นะเนื่องจากตรงนี้ไม่มีใครแย่งนะ ก็จะ quest เสร็จเร็วนิดหน่อยนะอุ้ยมาแล้วฮะ รู้สึกว่าจะมีประเด็นนะไม่จบ ไม่จบเพราะหนุ่มคนนี้ไม่จบนะ มีปลาหรือเปล่ามีปลาหรือเปล่าเราอะ ถ้ามีปลาถ้ามีปลาเราไม่สู้นะ อ่า ตอนนี้นะ quest ก็เสร็จแล้วก็ให้กลับไปส่งที่ทาคาระที่เดิมนะครับ อ่ะ quest ถัดมานะเป็น quest ที่ให้เรานะไปกำจัดเจ็ด Average Demon Slayer นะครับเป็น Demon Slayer ที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อกี้ขึ้นมานะฮะก็ ให้เรานะทำการเตรียม เตรียมตัวนะไปดีๆหน่อยนะเพราะว่ารู้สึกว่า monster ที่เรากำลังจะไปฆ่านะเป็น เอ่อ monster ที่มีความแข็งแกร่งพอสมควรนะฮะโอเคก็กด Accept Quest ไปนะฮะ อ่ะหลังจากที่เรารับ quest แล้วนะฮะก็ให้เรานะฮะเดินมาที่โซนหมู่บ้าน ที่อยู่ในโซนหิมะนะฮะจะเจอ เอ่อ Demon Slayer นะฮะยืนอยู่บนน้ำแข็งนะฮะก็ให้เราทำการกำจัดนะฮะ แต่ว่าเจ้า Average Demon Slayer นี้นะจะมีเลเวลอยู่ที่ สี่สิบ กว่าๆนะฮะก็ให้เรานะฮะทำการ เก็บเลเวลมานะฮะให้เพียงพอด้วยนะฮะไม่งั้นก็เราจะสู้ไม่ไหวนะฮะอ่าแต่สำหรับคนที่ เลเวลไม่ถึงนะผมก็มีเทคนิคมาแชร์กันนะจะได้อ่าง่ายต่อการทำ quest นะฮะ โอเค นะเทคนิคนะฮะ ก็ให้เรานะทำการเดินวนๆไปนะเดินวนๆแล้วก็ตีหนึ่งทีปุ๊บแล้วก็วนๆนะ วนๆไปแล้วก็ตีปุ๊บอย่างนี้นะฮะ ทำวนไปเรื่อยๆนะฮะ ศัตรูจะตีเราไม่โดนนะก็ให้เราทำแบบนี้นะเพื่อเป็นการประหยัด เอช พี ด้วยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเก็บเวล อ่านะครับตอนนี้นะผมก็เหลือเป็นตัวสุดท้ายแล้วฮะก็จะเสร็จ quest แล้วนะฮะ ปุ๊บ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 อ่าลาได้นะสำเร็จโอเค ก็ไปส่ง quest นะที่เจ้าทาคาระที่เดิมนะฮะเมืองเดิมเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองนะฮะ อ่ะตอนนี้นะก็ได้มาถึงเมืองที่เจ้าทาคาระอยู่แล้วนะก็ทำการ ส่ง quest ไปแล้วรับ quest ถัดไปเลยกันเลยนะฮะ อ่ะหลังจากที่รับ quest กันมาแล้วนะ quest ก็จะให้เรานะไปทำการสุ่มผ้าคลุมนะหรือว่า robe นั่นเองนะ ผ้าคลุมนะสามารถสุ่มได้ที่ฮาวลิก็ ราคาในการสุ่มนะ สามพันห้าร้อย เยนนะฮะ วิธีหาเงินให้เรานะทำการกำจัดนะ monster ใน map นะฮะแล้วก็จะได้เงินมานะเดี๋ยวผมขอไปเตรียมเงินสักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะฮะ อ่ะนะครับตอนนี้นะก็ได้เงินมาจำนวน สามพันเจ็ดร้อย แล้วนะฮะก็ เพียงพอสำหรับการทำ quest นี้แล้วนะฮะ ก็ให้เรานะไปตามหาฮาโอรินะฮะอยู่ในเมืองต่างๆนะก็จะเมืองไหนก็ได้นะให้เราไปตามหานะเดี๋ยวผมจะไปเมืองที่ใกล้ๆนี้นะฮะ อ่ะตอนนี้นะผมก็ได้มาถึงเมืองโยชิโนะนะฮะเป็นเมืองที่ใกล้ที่สุดนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาตามหาเจ้าฮาโอริกันเลยนะฮะ อ่ะ นี่นะฮะ เจ้าฮาวลินะเราก็ทำการคลิกไปหนึ่งครั้งนะคล้ายๆรับ quest แล้วก็กดตรงนี้นะ ราคา สามพันห้าร้อย บาท ห้าร้อย เยนนะ ก็กดเลือกนะ แล้วก็ทำการกดรอนะ เป็นการสุ่มนะฮะ ได้เป็นเกรดธรรมดานะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ให้เรา นะฮะ กดไปที่เมนูนะฮะ แล้วก็ไปที่กระเป๋านะฮะ มาที่ช่อง Robes นะฮะ แล้วกด อี คิว เรียบร้อยฮะ แล้วก็จะได้ผ้าคลุมมานะฮะ เป็นนี้ นะ แล้วก็ให้ทำการกลับไปส่ง quest ที่เจ้าทาคาระนะฮะ เอามาที่ quest ถัดมานะ ก็ quest ก็จะบอกนะว่าให้หา Master Rai นะ อยู่ที่ Winter Temple นะฮะ อยู่ที่วัด หิมะนะฮะ ใน Winter Biome นะฮะ โอเคนะ กด continue ไปนะฮะ โอเค กด accept นะฮะ แล้วก็ให้เรานะทำการเดินนะฮะ ขึ้นด้านบนไปนะ ยาวๆเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้นะก็ถึงที่ Master Light อยู่แล้วนะฮะ ก็จะเป็นตรงนี้เลย นะครับ ก็ทำการ คุยไปนะฮะ อ่ะ quest ถัดมานะฮะ ก็จะให้เรา create group and invite your friend นะ อันดับแรกนะฮะ ให้ไปที่เมนูนะฮะ แล้วก็ไปที่รูปคนนี้นะ กดเข้าไปนะฮะ แล้วกด create party ฮะ ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็กด invite เพื่อนเข้ามาหนึ่งคนนะฮะ ใครก็ได้นะฮะ วิธีการเชิญนะ ก็ให้เรานะ ดูที่ขวามือด้านบนนะ จะมีชื่อคนอยู่นะ ให้เรากดคลิกไปหนึ่งครั้งนะ กด invite to party นะฮะ โอเค แค่นี้ quest ก็จะสำเร็จแล้วนะฮะ ก็กด ส่ง quest ไปฮะ อ่ะ จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่เป็นการพลาดการแจ้งเตือนในการลงคลิปใหม่ๆของผมนะ ก็คลิปหน้านะ จะมาสอนนะ การทำ quest ต่อไปนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ